หยังมาเนาะที่หยังมาเนาะ
หัวเอาตัว
โอ้เหาะมา
โอ้คือคักแท้เนาะบาดนี้หอเอาไว้บาด
คนนึงก็ไปบอกลูกบอกร้านศูนย์หก
โคตรเจ็บปู
พ่อต้องใส่ผู้เดียวก็มาบอกกัน
ลอยบอกผู้เดียวไว้งวดนี้งวดนี้คือบ่ลอยบอกผู้เดียวเย้กบาดนี้ปูนี่
แค่เดียวแต่เนาะหอวันนี้แม่มาสวรรค์ไรเด้
งวดก่อนให้ลอยให้ผู้เดียวเนาะหกศูนย์ผู้เดียวเลย งวดนี้โหให้เบิดหมู่เลยบาด
เบิดทุกคนเด้อ
ให้เบิดเลยบาดนี่
วันนี้ให้ย่ายในเด้อย่าย
สามตัวเป๊ะ
สามตัวเป๊ะ
หนึ่งมิถุนายนนี่
นั่นนั่นนั่น
ๆเอาเขียนให้งามๆเด้อปู
ครับ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับ นี่แหละคืออาการที่ปูมาหาเพิ่นครับ
โอ้ปูมาหอดปูก็สิเขียนให้เลยบ่ปู
บ่มีเวลาอยู่โดนบ่อยู่น้ำหมุงน้ำหลาน
ห่วงแต่น้ำผู้สาว ห่วงแต่น้ำผู้สาวจอดแต่สิ ไปอยู่บ่เศร้าดิปู
อยู่น้ำมันเถอะอย่าไปแต่ผู้สาวฟังจากของอะไรเถอะ
ปูมาแต่ไสเนาะปู
นั่น
ปูมา
ว่าอยากเล่นสาวไทยบ่
ภูขาวจะเป็นเล่า
อยู่ประเทศลาวเขานี่ปูขาวนี่
โอ้โถเรียกหาคือกำลังหันเนาะบาด คือเป็นจังซั่นปู
เด้อ
โอ้ยนี่นี่คือโคตรแท้เหรอ
แน่นอนแต่ว่า
กลับหลังหันให้พร้อมพูนะ
หนึ่งหยังเนาะหันเนาะลูกหลานคือฝึกกันหนึ่งห้าศูนย์
โอ้ย
ปูย่านบ่กลับ
หนึ่งเอ็ดหนึ่งเอ็ดศูนย์ตัวนึง เป็นตัวเอ็ดตัว
ศูนย์ที่มาอีกบ้างวันมันยังไงหกศูนย์หกศูนย์บัดนี้ห้าศูนย์ดิ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สองตัวสาม
นี่ ไปใส่รอด
เอาเลขปูเลขง่าสิบสี่เลขนี่สิบสาม
นี่สิบสามมีถ้าเปรียบเทียบกับสิบห้าก็ได้นะครับหนึ่งหาศูนย์ สลับไปมา
เอาเสียงเกกินดาที
สามตัวหนึ่งหาศูนย์ สองตัวสามหนึ่ง
ปูบอกให้
แม่นนี่เลยบ่ปู
เอาให้ถือกนะคันบ่ถือกก็เหงาได้ปู
เอาให้แม่นเด้อบ่แม่น
ปูเหยียบไปคักแล้วบ่ปู
บ่แม่น
ห้าศูนย์สามหนึ่ง
เหยียบไว้แน่นๆเด้อ
คักคือจังหกศูนย์นั่น
คักแล้วว่าซั่นพี่น้อง
หนึ่งหาศูนย์
หกศูนย์หางเดียวว่าซั่นว่าโอ้ยออกตัวกลับเลยงวดนี้หนึ่งห้าศูนย์ สามหนึ่ง
วันนี้ปูมารับเครื่องบ่ายสีน้ำลูกน้ำหลานที่
หนึ่งห้าศูนย์สาม
ล่างน้องเบส
มาคู่กันแบบนี้แหละจัก
จะไปสิเด็ดก็ไผที่ไผสิมาตรงมันบ่ครับ
เรื่องเอารถของปูกับของ
โอ้แต่ว่างวดก่อนของเพิ่นเป๊ะเลยเด้ครับ
เอาเอา
กลับไปแต่
นัดไปไปเนาะปูเนาะ
ว่าไปหาเมียหน่อยบ่
โอ้หาแขก
แขกเรามาแขกเรามาหา
เอาเลยหาแขกแขกมาเออบริวารละมา
โอ้มื้อนี้เพิ่นมาหลายเจ้
ลูกหลานสาวก็เห็นหนึ่งเปิดกวดน้ำไปแล้ว
มาเจอนะคะ
ค่ะ
โอ้งวดนี้อยากให้รู้จักน้ำกันเบิดเนาะ
เวลาเบิดนะครับเด้อ อันนี้ก็คือปู่ขาวนะครับ
บ่ลอยบอกเลยเนาะงวดนี้
มั่นใจหมื่นเปอร์เซ็นต์เด้อครับพี่น้อง
อย่าว่ากันเขามาเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับ ย้ำ แนวทางตัวเลข
ปู่ขาว
เพราะว่ามันนี้เป็นพิธีบวงสรวงนะครับ
เลขก็มาต่ำ
ศูนย์
บวงสรวงที่
เก่านะครับเนาะ
แห่งนี้
จ้า
ครับก็สรุปตัวเลขแนวทางนะครับของ ปู่ขาวนะครับ ลงนาคน้อยปล่อยแล้วนะครับงวดนี้ หนึ่งห้าศูนย์กับสามหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในครั้งก่อนๆนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นจะมาลอยให้ช่องทองใสพารวยถ้ากับห้าเก้าแปดพารวยนะครับ เป็นหกศูนย์ เพียงช่องเดียวนะครับ ส่วนเพิ่นปล่อยให้ช่องอื่นศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับในงวดที่ผ่านมา แต่ปล่อยให้ช่องทองใสพารวย และห้าเก้าแปดพารวย นะครับเป็นหกศูนย์นะครับย้อนเข้าไปดูในคลิปได้นะครับของนางน้อยมักจะเข้าอยู่เรื่อยนะครับ หกงวดผ่านไปนะครับเขาทุกงวด งวดนี้งวดที่เจ็ดจะเข้าบอนะครับก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับนางน้อยนะครับ ลุ้นกันงวดที่เจ็ดจะเข้าหรือบอนะครับ หรือว่านาคน้อยจะแอบปล่อยให้ แอดอีกก็บ่รู้นะครับเดี๋ยว รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ตามต่อในคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า นาคน้อยมักจะแอบปล่อยให้แอด เพียงช่องเดียวอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับพอเวลาให้ช่องอื่นนะครับเพิ่นก็จะบอกให้เปลี่ยนตัวใหม่ เนาะครับเนาะ เอา ในคลิปนี้เพิ่นให้หนึ่งห้าศูนย์กับสามหนึ่งเนาะครับเนาะ ส่วนเลขธูป เจ็ดแปดสามนะครับ เจ็ดแปดสามเลขธูปนะครับ ก็มา เบิ่งมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ในงวดนี้เพิ่นจะแอบปล่อยให้แอดอีกบ่หรือว่าถ้าบ่แอบปล่อย ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ แต่ว่าที่เพิ่นเขียนให้เลขห้าเป็นห้าตัวกลับนะครับเนาะ เลขห้ากับหลังหัน นะครับ หนึ่งห้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นเขียนให้เป็น หนึ่งกับศูนย์นี่ชัดเจนนะครับแต่ห้านี่เป็นตัวกลับนะครับ ก็บ่แน่นะครับ เพราะว่าเพิ่น เคยให้ถูกมาหกงวดแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าก็ รอเบิ่งรอชมไปเรื่อยๆนะครับบ่แน่นะครับ เวลาปู่ฤาษีลงทำพิธีนะครับ นางน้อยเพิ่นอาจจะ ออกไปแอบวิ่งเล่น เราจะมาดึงแอดไป บอกว่าปู่ปู่เดี๋ยวจะพาไปเอาเลข เพิ่นจะว่าไปแบบนี้เนาะครับเนาะ พอออกไปเพิ่นก็จะเปลี่ยนตัวเลขแนวทางเป็นตัวอื่นเลยนะครับ ในครั้งก่อนๆมามักจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าในงวดนี้ จะเป็นจังไดนั้นก็รอติดตามไปใน คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้าเนาะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับเพิ่นให้ตัวนี้ หนึ่งห้าศูนย์กับสามหนึ่งนี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นอยู่เลขธูปที่จุดไว้ในพิธีบวงสรวงนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเจ็ดแปดสามนะครับ ซึ่ง อยู่ในธูปนะครับ ผู้อื่นเห็นจะเห็นเป็น ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ แต่ว่าเพิ่นเห็น เจ็ดแปดสามนะครับ ก็รอชมพิธีไปเรื่อยๆนะครับเนาะ วันนี้อาจจะเป็นอยู่ในคลิปหน้านั่นแหละครับ เพิ่นจะแอบ มา แอบบอกแอบอีกบ่นะครับ ว่าให้ ไปเอาตัวเลข เดี๋ยวเพิ่นจะลอย จะมี ช็อตแอบช็อตลอยให้อยู่ดอกนะนะครับ ถ้าบ่มีช็อตแอบ ช็อตลอย ก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มารอลุ้นรอชมไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ทางด้านนั้นก็ ยังมีการรำบวงสรวงอีกอยู่เนาะครับเนาะ
โชติแก้วมณีโชติ
กูอยู่นี่ล่ะกูอยู่นี่กูอยู่นี่ล่ะเป็นยาอยู่นี่
รอเอาครับได้ครับได้ครับยามาให้โชคแล้วครับมันนี้ ย่าแสงแก้วมณีโชติ
ครับ ซึ่งอยู่ในพิธีก็ยัง มีอีกท่านหนึ่งนะครับกำลังจะลง ไปในพิธีบวงสรวงเนาะครับเนาะ หญิงชุดแดงนะครับ ก็ให้ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับ หญิงชุดแดงเป็นใจตัวเลขแนวทางตัวใดนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็
ยาแสงแก้วมณีโชติครับใจร้าย
คงจะขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปดีๆและข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทองใสพารวยนะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีทุกทุกท่านครับผม